ทีมนักบรรพชีวินวิทยาชาวอังกฤษขุดพบฟอสซิลสัตว์ทะเลโบราณในยุคจูราสสิกจำนวนมากกว่า 180 ชิ้น ในหมู่บ้านคอสวอลเมือง Gloucestershire ประเทศอังกฤษ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือปลา Pachycormus ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ฟอสซิลที่พบนั้นมีลักษณะสมบูรณ์แบบ 3 มิติเลยทีเดียว โดยอวัยวะที่เป็นเนื้อเยื่ออ่อน ลูกตา กระดูกเบ้าตา เกล็ดและก้าง ยังถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีอีกด้วย ส่วนสาเหตุก็เพราะชั้นตะกอนดินและทรายก้นทะเล มีสภาพเหมาะต่อการเก็บรักษาฟอสซิล เมื่อปลาตายและจมลงสู่ก้นทะเล โดยรอดพ้นจากสัตว์กินซากในบริเวณนั้น เลยทำให้ซากถูกฝังลงในชั้นตะกอนอย่างรวดเร็ว เหมือนถูกผนึกไว้เป็นอย่างดี กระทั่งแร่ธาตุจากสิ่งแวดล้อมเข้าไปในตัวปลา จนกลายเป็นฟอสซิล3มิติที่สมบูรณ์ในที่สุด ซึ่งแน่นอนว่าการค้นพบนี้จะช่วยเพิ่มความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตในช่วงต้นของยุคจูราสสิกให้มากขึ้น